Mouth Spray ฟ้าทะลายโจร ฉีดพ่นเพื่อดูแลช่องปากได้ทุกวัน ให้คุณมั่นใจและเสริมการดูแลมากขึ้นกว่าเดิม เสริมความมั่นใจในระหว่างวันหรือหลังรับประทานอาหาร ลดกลิ่นปากอันไม่พึงประสงค์ ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน ดูแลช่องปากและเหงือกให้แลดูสุขภาพดี New Product ตัวนี้มาใหม่ น้องใหม่มาแรงค่ะ และยังมีส่วนสำคัญในเรื่องของสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร Refreshing Mouth Spray มีสารสกัดจากฟ้าทะลายโจรนะคะ ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ต้านอนุมูลอิสระ และสารสกัดจากกระชาย ยับยั้งการเกิดคราบจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดฟันผุ และลดโอกาสการเกิดเหงือกอักเสบ และยังมีสารสกัดจากใบฝรั่ง ดูแลเหงือกและระงับกลิ่นปากอันไม่พึงประสงค์ พร้อมยังมีสารสกัดจากคาโมไมล์ต้านการอักเสบและดูแลเหงือกให้แข็งแรง พร้อมกับน้ำมันเปปเปอร์มินต์กลิ่นหอม เย็น สดชื่น และยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ดีค่ะ และก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของลดการสะสมของคราบแบคทีเรียและคราบพลาคได้ด้วยนะคะ ส่วนไลโคลิก ลูกอมชะเอม กลิ่นเปปเปอร์มินต์ช่วยให้ชุ่มคอค่ะ ลมหายใจหอมสดชื่น ลูกอมที่หลาย ๆ คนโปรดปรานนะคะ ดูแลในเรื่องของช่องปาก ลดอาการไอเจ็บคอได้ด้วยนะคะ มีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะ มีผงชะเอมสกัดนะคะ ไซริทอลนะคะ peppermint oil นะคะ เมนทอลนะคะ ginger oil นะคะ